สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การอ่านไพ่ของช่อง Nineteen Tarot 19 นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีกันย์ ใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเราอยู่ราศีกันย์หรือเปล่าสามารถเช็คช่วงที่เกิดกันใต้คลิปนะคะ เขียนเอาไว้ให้แล้วเป็นที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่นะ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทยลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไร มันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะ แนบลิงก์เอาไว้ให้แล้ว ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ซึ่งถ้าใครที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไป อยากจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดวงความรัก ดวงความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลักก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ แต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าเราไม่เข้าใจว่าจะเช็คยังไง หรือว่าทำไม่เป็นสามารถไปดูคลิปที่หวานสอนทำได้นะคะ หวานมีคลิปที่สอนหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์หรือว่า birth chart ตัวเองแล้ว มีคำอธิบายบางส่วนไว้ให้ด้วย ถ้าสนใจก็ลองดูใน playlist ละกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มอ่านไพ่กันนะ ความรักของพวกคุณในช่วงนี้ยาวจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้นะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ในช่วงนี้มีความวิตกกังวลไม่ค่อยสบายใจหรือเปล่า ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ The Moon นะคะ บางท่านอาจจะคุยชาวราศีมีนลัคนามีน แล้วชาวราศีมีนก็ถือว่าเป็นคู่ตรงข้ามของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ด้วย บางท่านในช่วงนี้อาจจะรู้สึกดึงดูดกับใครสักคนหนึ่งเนาะ แต่ว่าในแรงดึงดูดนี้มันอาจจะเป็นได้ทั้งแรงผลักแล้วก็แรงดึงในเวลาเดียวกันนะคะ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คนรู้สึกวิตกกังวลแล้วก็ไม่สบายใจ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ใกล้กัน แต่ว่าความรู้สึกมันเหมือนไกลห่างกันจังเลยเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรักพวกคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ วันนี้หวานจะใช้ไพ่สำรับจิ๋วนะคะ ดูสิใบเล็กนิดเดียวเองนะคะ ใครที่มือเล็กๆ แล้วอยากจะสับไพ่ก็แนะนำนะ เพราะว่ามันจะง่ายต่อคนที่มือเล็กๆนะคะ แต่ของหวานมือค่อนข้างจะใหญ่ก็เลยไม่ได้เป็นปัญหาอะไรกับการใช้ไพ่ขนาดใหญ่กว่านี้ แต่ว่าวันนี้ก็มาคอนโดก็เลยมาใช้ไพ่สำหรับเล็กแล้วกันเนาะ Hierophant ค่ะ บางท่านอาจจะคุยชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ถ้าในช่วงนี้น่าจะพยายามปล่อยแล้วก็ปลงหรือเปล่าเอ่ย พยายามเดินทางสายกลางไม่คาดหวังไม่ยึดติดมากจนเกินไปเนาะ หรือไม่เราอาจจะรู้สึกเหมือนเราไม่อยากจะวุ่นวายกับปัญหาต่างๆที่จะเข้ามาในช่วงเวลานี้ก็เป็นไปได้นะคะ เป็นลักษณะการปางห้ามญาติ อาจจะเป็นการที่เราพยายามปฏิเสธคนที่จะเข้ามายุ่งกับเราในช่วงนี้ หรืออาจจะเป็นใครบางคนเขาปฏิเสธเราในช่วงนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ซึ่งไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่สองไม้เท้านะคะ น่าจะมีอะไรบางอย่างที่คุณโฟกัสอยู่ แต่ว่าได้แค่โฟกัสอยู่อย่างเดียวหรือเปล่า บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีเงื่อนไขมีปัจจัยหลายๆอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วเราเองก็ยังก้าวข้ามผ่านเงื่อนไขต่างๆนั้นไปไม่ได้นะคะ ขอพลังงานภาพรวม4ใบทำไมเป็น Hierophant เอ่ย บางท่านน่าจะรู้สึกเหนื่อยนะ เพราะว่าอาจจะมีใครบางคนอยากจะเข้ามาพูดคุยหรือว่าขอคำปรึกษาจากเรา แต่ว่าลำพังตัวเราเองเราก็จะไม่รอดอยู่แล้วนะคะอย่าเพิ่งมาวุ่นวายกับฉันในตอนนี้น่าจะดีกว่า5ถ้วยนะตำแหน่งอดีตเป็น5ถ้วยนะคะ บางท่านอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกผิดหวังเสียใจในช่วงที่ผ่านมาเนาะ อาจจะเหมือนคนที่ยังโฟกัสบางสิ่งบางอย่างที่จบไปแล้ว พังไปแล้วหรือว่าเรียกร้องอะไรกลับมาไม่ได้แล้วนะคะ จริงๆแล้วในช่วงที่ผ่านมาหลายท่านอาจจะมีเรื่องราวดีๆอยู่เหมือนกัน หรืออาจจะมีใครบางคนสนใจคุณหนึ่งคือคุณอาจจะรู้ตัวแต่ว่าคุณไม่เอาหรือสองคือคุณไม่รู้เรื่องเลยนะคะว่ามีใครเข้ามาเนาะแต่จริงๆแล้วไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าก็มีเรื่องดีๆอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้เปิดใจหันไปมอง หรือบางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่โฟกัสแต่ด้านลบๆของความสัมพันธ์สิ่งดีๆก็เลยถูกลดทอนลงไปนะ มีไพ่10ไม้เท้าเข้ามาด้วยนะคะ น่าจะมีความหนักอกหนักใจอยู่ในช่วงเวลานี้หรือเปล่าชาวราศีกันย์ลัคนากัน หวานมองว่าในช่วงนี้คุณน่าจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อยและคุณหนัก แล้วคุณก็เลยไม่อยากจะหันหลังไปสนใจเรื่องราวในอดีตสักเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะอินกับมันมากซะจนคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้วก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้มีไพ่6ไม้เท้าเข้ามาด้วย ตามมาด้วย3ถ้วยนะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการที่เราอยากจะก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากและความยุ่งเหยิงเนาะ อยากจะหาความสุขในชีวิตหรือไม่บางท่านอาจจะพยายามปล่อยวางเรื่องเก่าๆ ความรู้สึกผิดหวังเสียใจกับใครบางคน แล้วก็อาจจะอยากกลับมาคืนดีกันกระชับมิตรความสัมพันธ์หรือว่าทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นก็เป็นไปได้ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่เด็กถือดาบนะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังเฝ้าคอยสังเกตการใครบางคนอยู่นะคะเดี๋ยวขอดึงใบ Hierophant หน่อย Hierophant คืออะไรเอ่ย Justice นะคะ บางท่านอาจจะคุยชาวราศีตุลลัคนาตุลนะ น่าจะเป็นช่วงเวลาของการที่เรากำลังคิดชั่งใจเนาะ พยายามจะหาคำตอบหาทางออกในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวของเรามาพร้อมกับไพ่7ถ้วยด้วยนะคะ แล้วก็2ไม้เท้า Strength บางท่านอาจจะคุยชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกับกลับ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อย แต่ท่ามกลางความเหนื่อยก็มีความผูกพันที่ค่อนข้างมากอยู่เหมือนกันว่ารู้สึกว่าในช่วงนี้ชาวราศีกันย์ลัคนากันน่าจะอยู่ในจุดที่เราไม่อยากมีปัญหากับเขาคนนั้นหรือกับใครก็แล้วแต่เนาะ เพราะเรารู้สึกว่ามันเหมือนทุกอย่างมันล่องลอยอยู่ในอากาศนะคะ เรามีความคาดหวังมีแพลนต่างๆ แต่ว่าพอเรายึดติดกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง มันทำให้เราไม่สามารถคว้าอะไรได้เลย อย่างในช่วงที่ผ่านมาบางท่านอาจจะโฟกัสแต่ด้านลบๆของความสัมพันธ์ หรือว่าสิ่งที่ทำให้เราผิดหวังเสียใจ จนทำให้เราไปต่อไม่ได้ในตอนนี้บางท่านอาจจะเริ่มปล่อยวางเรื่องเก่าๆ ทั้งๆที่ปล่อยได้ไหมก็อาจจะยังปล่อยไม่ได้หรอกนะคะ แต่ว่าอาจจะรู้สึกว่ามันดีกับตัวของเรามากกว่าก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ หวังว่าบางท่านอาจจะเลือกกลับไปคืนดีกับเขา แล้วก็พยายาม ลืมเรื่องราวเก่าๆไปนะคะไปดูเขาก่อนละกันว่าเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ขอพลังงานหลักหนึ่งใบนะ อาจจะอยากพักรบแล้วก็ได้นะคะ ชาวราศีกันย์ เด็กถือถ้วยบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะเขาในช่วงนี้น่าจะอยู่ในอาการของคนที่อยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะเข้าหาเหมือนกันแต่ว่าก็กล้ากลัวๆเนาะ เป็นไพ่เด็กถือถ้วยน่ะเหมือนทีเล่นทีจริงมากกว่าที่จะใส่สุดมากนักนะคะแต่ไพ่แต่สองคุณ Emperor ก็น่าจะมีความคาดหวังมีความปรารถนาลึกๆในใจว่าอยากโดนง้ออยากให้คนเข้าหาอกเอาใจมากกว่า แต่ว่าเขาในตอนนี้อาจจะไม่ได้ทำตัวเหมือนดู นิ่งมากจนเกินไปนะคะแบบว่าเขาจะทำตัวชิลแต่ลึกๆในใจน่าจะยังมีอะไรบางอย่างที่ยังค่อนข้างแข็งอยู่เหมือนกันเดี๋ยวขอพลังงานภาพรวม4ใบทำไมเป็นเด็กถือถ้วยเอ่ยหรือถ้าในช่วงนี้หรือว่าก่อนหน้านี้คุณนิ่งมากเกินไปอาจจะเป็นเขาที่รู้สึกว่าอยากจะลองมาตะล่อมตะล่อมหรือว่าทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นหน่อยก็เป็นไปได้นะคะ แต่บางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวที่ว่าเขาแบบพยายาม วางตัวอยู่ในที่ของตัวเอง นิ่งมากเงียบมากซะจนคุณอ่อนใจแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปแล้วไปรับหรือเปล่าก็เป็นไปได้จนจริงเรื่องในใจของเขาอาจจะยังรอให้มาง้ออยู่ก็ได้นะคะคือถ้ามาคุยกับเขาดีๆอาจจะรีบแบบตะครุบเหยื่อเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันเจ็ดไม้เท้านะคะในช่วงที่ผ่านมามีใครบางคนเหนื่อยเหลือเกินในความสัมพันธ์หรือเปล่าเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้าที่บ่งบอกถึงการต้องพยายามต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาต่างๆนานาด้วยตัวเองนะคะ มีไพ่สี่ไม้เท้าเข้ามาตำแหน่งความรู้สึกในหัวใจแล้วก็10เหรียญ3เหรียญนะ โอเคไพ่ความรู้สึกในใจของเขาเป็นไพ่สี่ดาบนะคะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการหยุดนิ่งแล้วก็พักเบรกปล่อยสถานการณ์ให้มันค้างคาอยู่แบบนั้นในเมื่อเดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยนะคะก็เลยที่จะอยู่นิ่งๆเนาะมาพร้อมกับไพ่10เหรียญแล้วก็3เหรียญนะคะก็ลึกๆในใจคงจะ ยังมีความผูกพันมากนะคะถ้าไม่ได้เจอกันเลยก็คงอยากจะเจอกันอยากจะคุยกันยังมีความคิดถึงหรืออาจจะคอยแอบสืบแอบส่องเนาะเป็นไพ่3เหรียญที่บ่งบอกถึงการอยากจะกลับมาคืนดีกันหรือว่าพูดคุยปรับความเข้าใจกันด้วยนะคะ บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนอาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงานเดียวกันเป็นเพื่อนของเพื่อนแนะนำหรืออาจจะเป็นคนที่ต้องทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกันก็ได้ทีนี้พอ3เหรียญกับ10เหรียญมาเจอกันหักลบกันเลยได้7เหรียญน่าจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่เป็นไปตามที่เขาคาดหวังเอาไว้นะคะพอสิ่งที่อยากให้มันเป็นแล้วมันไม่เป็นนะหวังว่าน่าจะเป็นแรงกระตุ้นอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาลุกออกมาจากสีดาบมาเป็นไพ่เด็กถือถ้วยที่บ่งบอกถึงการลองมายับยับดูซิลองมาตะล่อมตะล่อมดูหน่อยว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นหรือเปล่าก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่คิงถือไม้เท้าด้วยนะคะ หวานมองว่าเขาน่าจะเหมือนคนที่เฝ้าคอยสังเกตการอยู่ตลอดเวลานะไม่ว่าเขาจะลุกขึ้นมาทำอะไรหรือไม่ก็แล้วแต่นะคะอาจจะไม่เดินหน้าถอยหลังหรือว่าทำอะไรแต่ว่าก็ยังไม่ได้ปล่อยวางเนาะ ขอหนึ่งใบให้เด็กถือถ้วยเด็กถือถ้วยต้องการอะไรเอ่ย The Fool นะคะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ไม่อยากคาดหวังอะไรเยอะนะ แต่ว่าก็ยังอยากจะลงทุนกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะไพ่ใต้สำรับขึ้นห้าไม้เท้าก็มีความยุ่งเหยิงมากๆอยู่เหมือนกันนะคะ ในกระบวนการความคิดของเขาตอนนี้ หวานรู้สึกว่าเขาในตอนนี้ ยังไม่สามารถปล่อยวางได้นะคะ ต่อให้จะมีความยับเยินย่ำแย่หรือพังพินาศแค่ไหนก็แล้วแต่ความสัมพันธ์นี้ หรือต่อให้มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาเขาก็ยังไม่สามารถจะปล่อยวางได้ ยังต้องการคนคนนี้อยู่เนาะ ถ้าสองสถานการณ์นี้มันลิงก์กันก็อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ถ้าคุณกับเขาคบหรือสานความสัมพันธ์กันมาอย่างจริงจัง เป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและมีปัญหากันอยู่ เขาเองก็คงยังปล่อยวางคุณไม่ได้หรอก เดี๋ยวค่อยดูว่าเขารู้สึกไงกับคุณก็ได้ แต่ว่าถ้าคุณกับเขาเพิ่งมาคบมาเจอกันอ่ะ อันนี้อาจจะต้อง recheck นิดนึงว่าเขามีใครบางคนที่เขายึดติดอยู่หรือเปล่า มาเลยทำให้คุณเหมือนเข้าไปได้นะในความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าเขาไม่สามารถจะโฟกัสหรือว่าจริงจังกับคุณได้อย่างเต็มที่ขนาดนั้นนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเขาในตอนนี้รู้สึกอย่างคุณเนาะ เรื่องราวสองฝั่งกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไปอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ ขอโทษที่คลิปมาช้านะคะ พอดีว่าในช่วงสงกรานต์หวานก็มีภารกิจเนาะ พอเสร็จจากสงกรานต์ก็เลยรีบมาทำคลิปเนาะ วันนี้ก็รีบทำนะคะ อย่างเร็วที่สุดแล้วเท่าที่จะทำได้ จริงๆหวานกะว่าจะข้ามไปเป็นเดือนหน้าเลยเนาะ แต่ว่าด้วยความว่าเดือนนี้นะคะ เดือนเมษายนนี้เราจัดโปรเป็นโปร summer ถ้าเกิดว่าข้ามของราศีกันย์กับอีกหนึ่งราศีก็คือราศีพฤษภไป ก็อาจจะ แปลกๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าหลายๆราศีหวานก็คือใส่โปรเข้ามาในช่วงท้ายคลิปเนาะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจโปรก็สามารถดูต่อจนจบท้ายคลิปได้เลยนะคะ เป็นโปรในช่วง summer ก็คือในช่วงสงกรานต์นี้แหละค่ะ จริงๆโปรจะหมดในช่วงสงกรานต์นะคะ แต่ว่าหวานยังทำคลิปไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นก็อาจจะขยายออกไปสักระยะหนึ่งเนาะ ใครสนใจก็รอดูนะคะ เป็นโปรชาร์จพื้นชีวิตบวกกับไพ่ทาโร่นะคะ ใครที่อยากหา GPS ของตัวเองก็สามารถที่จะลองหาได้เลย เพราะว่ามันก็ สำหรับบอกว่าค่อนข้างดีนะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราควรจะมุ่งหน้าไปทางไหนดีนะคะสำหรับชีวิตของเรา Devil ค่ะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีมังกรและลัคนามังกรนะคะ หลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง toxic หรือเปล่า อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกอึดอัดนะคะ หรืออาจจะเป็นความขี้หึงขี้หวงหรือใครบางคนมีความระแวงไม่ไว้วางใจมากจนเกินไป The Devil ถ้าไม่ใช่ในเรื่องของชู้สาว อาจจะเป็นอาการที่เรารู้สึกติดบ่วงติดห่วงกับใครบางคนมากจนเกินไปแล้วหาทางออกไม่ได้เนาะ หรืออาจจะมีปัจจัยบางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงหรือว่าเวลาที่ไม่ค่อยมีให้กันก็ได้ ซึ่งนำพามาสู่ความเครียดนะคะ มีสี่ไม้เท้าเข้ามาด้วยมีครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า ไพ่ใต้สำรับขึ้น3ดาบนะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงปัญหาบางอย่างที่ยังค้างคาในจิตใจของเขา ถ้าถามว่าในตอนนี้เขารู้สึกไงคุณก็ยังเป็นห่วงเป็นห่วงกันนะคะ ก็ยังตัดคุณไม่ได้หรอก แต่ท่ามกลางความรู้สึกเป็นห่วงเป็นห่วงเนี่ยมันก็มีทั้งความ อยากจะผูกพันแล้วก็ความรู้สึกอึดอัดอยู่ในนั้นด้วยเช่นกันนะคะมาพร้อมกับไพ่เก้าดาบที่บ่งบอกถึงภาวะเครียดแต่ถ้าถามว่าปล่อยความสัมพันธ์นี้ไหมยังไม่ปล่อยนะคะเป็นไพ่สี่เหรียญนะคะก็ยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่แต่อย่างที่หวานบอกแหละว่าถ้าคุณกับเขาเพิ่งมาสานความสัมพันธ์กันอาจจะลองรีเช็คนิดนึงว่าเขามีใครบางคนที่เขายังเป็นห่วงอยู่หรือเปล่ากับคุณเขาก็ยังอยากมีในชีวิตนะคะแต่มันเป็นอารมณ์เหมือนกันกักคุณเอาไว้ก่อนมากกว่าอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะแบบ settle down กับคุณขนาดนั้นนะนึกออกไหมแต่ว่าก็มีคุณไว้อยู่ในชีวิตก็ดีเหมือนกันอาจจะเป็นลักษณะแบบนั้นเนาะเวลาที่เครียดๆจากใครบางคนแล้วก็รู้สึกเหมือนคุณเป็นที่พักใจอีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นไปได้ หรือไม่ บางทีเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่อึดอัดใจกับคุณนะไม่ว่าคุณจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนก็แล้วแต่นะคะจะคบหรือไม่คบจะชัดเจนหรือไม่ชัดเจนก็แล้วแต่ว่าเขามีอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกอึดอัดใจเกี่ยวกับคุณอยู่นะคะแต่ทีนี้ถ้าคุณคบหรือสานความสัมพันธ์กันอย่างจริงจัง บางท่านที่เคยคุยกันในเรื่องของการแต่งงานสร้างครอบครัวว่าก็ยังมี plan นั้นอยู่นะคะมีไพ่สี่ไม้เท้าเข้ามา ก็ยังมองเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่นะคะแต่ว่าบางท่านบางความสัมพันธ์อาจจะมีในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าเขาเครียดอะไรเอ่ย ควีนถือดาบนะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ เด็กถือไม้เท้า หกดาบ ควีนถือเหรียญนะคะ ไพ่ใต้สมขึ้นห้าไม้เท้า โอเคบอกว่าเขาน่าจะมีอะไรบางอย่างที่ยุ่งเหยิงเกี่ยวกับคุณนะมันทำให้เขารู้สึกสับสนในความเป็นคุณหรือว่าบางท่านถ้าทะเลาะกันหรือมีปัญหากันน่าจะเป็นเรื่องยากลำบากสำหรับเขาในตอนนี้นะคะจริงๆในตอนนี้เขายังไม่ได้หันหลังให้คุณนะแต่หวานมองว่าเขาแค่มีอะไรบางอย่างที่เขาไม่สบายใจเขาเลยดู drop ลงนะคะถ้าเขาเงียบกับคุณหรือเฉยกับคุณน่าจะเกิดจากการที่เขาเองก็มีอะไรบางอย่างที่ไม่สบายใจแต่เลือกที่จะไม่พูดออกมานะคะเวลาที่คุณพยายามจะคุยกับเขาเขาอาจจะมีเหมือนเว้นระยะห่างกับคุณ แต่ไม่ได้ไปแล้วไปรับนะแค่เว้นระยะห่างเฉยๆนะคะเหมือนมีอะไรบางอย่างไม่สบายใจเกี่ยวกับคุณซึ่งอันนี้มันน่าจะต้องแล้วแต่สถานะความสัมพันธ์ของแต่ละคนบางคนอาจจะมีในเรื่องของปัญหาเรื่องความรักอาจจะรักซ้อนหรือว่ารักแค่เรากับเขาหรืออาจจะการทะเลาะเบาะแว้งกันหรืออาจจะ เป็นความ toxic อะไรบางอย่างนะคะซึ่งไพ่ใบนี้มันรวมไปถึงการพนันหรือ การหยิบยืมเงินก็ได้นะเพราะมันมีไพ่สี่เหรียญขึ้นมาด้วยนะคะ หวานมองว่าน่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกอึดอัดใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างเยอะบางท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินหรือบางท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้เนาะอ่ะทีนี้แนวโน้มกันหน่อยค่ะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปเอ่ย แต่ถ้าถามว่ารู้สึกไงกับคุณก็ยังไม่ได้ไปไหนหรอกนะคะต่อให้เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแบบว่าเขาก็ยังกักคุณเอาไว้แต่ว่า มันจะไปทิศทางไหนก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ ในคลิปของราศีหวานจะไม่ได้ทำแบบแยกสถานะความสัมพันธ์ให้นะคะแต่ว่าถ้าคุณอยากดูแบบแยกสถานะความสัมพันธ์คุณสามารถไปหาดูได้ในคลิปรายธาตุเนาะว่าจะทำแยกเอาไว้ก็จะมีคนโสดคนแอบรักแล้วก็คนที่จบไปแล้วหรือว่าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะของราศีกันก็จะจัดอยู่ในกลุ่มของธาตุดินนะ หรือเขาอาจจะมีใครบางคนที่เขายึดติดอยู่ หรือเปล่า ลองเช็คดีๆนะคะ2เหรียญค่ะ ก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังตัดไม่ขาดนะคะ แต่บางท่านถ้ามีปัญหาในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องก็น่าจะยัง มีอะไรบางอย่างที่อีรุงตุงนังอยู่นะคะ การขอหยิบยืมการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ หลายท่านยังเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันนะคะ โอเคมีไพ่1ดาบกับ1ถ้วยเข้ามาหวานรู้สึกว่า ยังมีช่วงเวลาที่สามารถจะหันหน้าเข้าหากันได้นะคะ ใครที่ทะเลาะกันหรือมีปัญหากัน ถ้าพยายามประนีประนอมหันหน้าเข้าหากันปรับความเข้าใจกัน แค่ใครสักคนหนึ่งยอมพูด อีกคนหนึ่งก็พร้อมที่จะเปิดรับนะคะ จริงๆเป็นไพ่1ดาบและ1ถ้วย ถ้าแสดงความจริงใจออกมาหรือกล้าที่จะพูดจะคุยจะเคลียร์ อีกคนนึงก็ยังมีความรู้สึกนะคะ ยังมีความรู้สึกที่เอ่อล้นแล้วก็มากมายที่ยังพร้อมที่จะ โอบกอดความสัมพันธ์นี้เอาไว้อยู่นะคะ ซึ่ง1ดาบ1ถ้วยแล้วก็1เหรียญเลย หลายท่านยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังมีความจริงจังหนักแน่นแล้วก็มั่นคงอยู่นะ แต่ทีนี้สองท่านที่เพิ่งมาคุยกัน หวั่นว่าต้องระมัดระวังความรู้สึกที่มันจะพุ่งมาสักพักหนึ่งแล้วก็ยุบตัวลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่หนึ่งถ้วยยังคาดหวังอะไรมากมายนักไม่ได้เนาะ ไพ่ใต้สำรับไพ่ Hermit นะคะ เป็นไพ่ประจำตัวของคุณด้วย อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องใช้ความคิดเยอะๆหน่อยนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากัน ทีนี้ดูคำแนะนำหน่อยค่ะว่าไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างเอ่ย chemistry นะ ระหว่างคุณกับเขาเข้ากันได้ดีไหม ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์อาจจะมองว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เข้ากันได้ดีนะคะ เขาในตอนนี้ถามว่าเข้ากันได้ดีไหมแบบว่าเขาเอง ก็น่าจะรู้สึกดีแหละ แต่ว่ามันยังเป็นการกักมากกว่าสำหรับบางท่านที่เพิ่งคุยกันเนาะ แต่ใครที่สานความสัมพันธ์กันมาอย่างจริงจัง เขาเองก็ยังอบอุ่นกับคุณอยู่นะคะ รักตัวเองก่อนนะ บางท่านอาจจะมีปัจจัยในเรื่องของศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ศาสนาที่ต่างกัน ความเป็นอยู่การใช้ชีวิตอะไรต่างๆที่ต่างกันก็ส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ด้วยเนาะ ซึ่งมันอาจจะส่งผลไปถึงเป้าหมายของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ที่แตกต่างกัน Very soon บางสิ่งบางอย่างที่ค้างคาคลุมเครือเร็วๆนี้มีโอกาสจะคลี่คลายได้นะคะ หวังว่ามันมีทางออกแหละ ปัญหาต่างๆที่คุณได้พบได้เจอในช่วงนี้ จริงๆหวังมองว่าในช่วงก่อนหน้านี้น่าจะหนักกว่านี้หรือเปล่า เพราะว่า ในช่วงนี้ดาวประจำตัวคุณเดินหน้าแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เดินถอยหลังอยู่อาจจะทำให้พลังงานคุณค่อนข้างอ่อนเนาะ อาจจะมีความดีเลย์ล่าช้าหรือว่าพูดคุยอะไรกับใครแล้วก็ไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาเดินหน้าแล้วนะ แต่เพิ่งเดินหน้าได้ไม่กี่วันนะคะ พลังงานก็อาจจะยังดูสเปะสปะอยู่ อาจจะรอสักพักนึงเข้าที่เข้าทางก่อนเนาะ แต่ว่าถ้าใครที่ในช่วงที่ดาวเดินถอยหลังแล้วเราเองก็เหมือนถอยหนักเข้าไปอีกนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงหลังการซ่อมแซมสถานการณ์เก่าๆก่อนกว่าสถานการณ์จะเริ่มกลับเข้าที่เข้าทาง แต่ถ้าจากหน้าไพ่ที่ดูในวันนี้หวังว่าเดี๋ยวอีกไม่นานนะคะ มันก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางด้วยตัวของมันเองเนาะ ใครที่อยากจะคุยกันจีบกันหยอกกัน ถ้าความรู้สึกของเรามันยังมีอยู่ก็ลองปลุกมันขึ้นมานะคะ Wedding วางแผนในเรื่องของการแต่งงานสร้างครอบครัวหรือเปล่าคือหวานรู้สึกว่าใครที่มี plan นี้อยู่ก็น่าจะยังเป็นไปได้อยู่นะคะไพ่ใต้สองขึ้นมาว่า this could be the one อาจจะเป็นคนคนนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอะไรหลายอย่างที่พบเจอในช่วงที่ผ่านมามันอาจจะเป็นบททดสอบหนึ่งก็ได้นะที่เข้ามาเหมือนทดสอบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาว่ามันแข็งแรงมากพอไหมจริงๆแล้วมันมีอะไรเปราะบางอยู่ในนั้นบ้างหรือเปล่าเราจะได้รู้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าวันเวลาผ่านไปแล้วรู้สึกว่ามันสามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้คุยกันได้หรือเราเองก็อยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ก็ลองปรับความเข้าใจกันดู บางทีพอได้มีโอกาสหันหน้าเข้าหากันพูดคุยกัน แล้วก็พยายาม ปรับจูนซึ่งกันและกัน อาจจะทำให้บรรยากาศที่เคยตึงเครียดมานานก่อนหน้านี้เข้าที่เข้าทางมากขึ้นก็ได้นะคะแต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่น่าจะโอเคแล้ว อันนี้แล้วแต่คุณได้เลยนะ เพราะว่านี่การอ่านโดยรวมอยู่แล้ว มันไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งอยู่แล้ว ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าของคุณจะเป็นยังไงต่อไป ก็อาจจะต้องลองหาดูดวงส่วนตัวดูเองนะคะ อาจจะดูกับหวานก็ได้ดูคนอื่นก็ได้ดูใครก็ได้ที่คุณสบายใจที่คุณจะดูนะ โอเคค่ะทุกคนเรื่องราวสอบฟังกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไปอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้แต่ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะท้ายคลิปของเราจะมีโปรนะคะ ใครที่สนใจอยากจะหา GPS ของตัวเองนะคะ อยากจะเช็คชาร์ตพื้นชีวิตของตัวเองว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรเราควรจะไปทางไหนเราควรจะเป็นยังไง หรือว่าถ้าใครที่มีคนรักอยู่แล้วก็รู้สึกสับสนเหลือเกินว่าเรากับเขามีดวงที่เข้ากันได้ไหมนะคะ มีความเป็นไปได้หรือเปล่า หรือว่าเรามีดวงที่แพ้ทางเขาอยู่หรือเปล่า ก็สามารถเช็คได้ตามพื้นดวงนะคะ ก็ลองดูจนจบท้ายคลิปแล้วกันถ้าใครที่สนใจโปรอยู่เนาะโอเคค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ก็ขอแอบบอกโปรนิดนึงนะคะ ตอนนี้ Nineteen Tarot 19 มีจัดโปรอยู่นะ เป็นโปรของชาร์ตพื้นชีวิตบวกกับไพ่ทาโร่นะคะ ให้คุณได้อัปเดตดวงชะตาของคุณก็คือดูว่าพื้นดวงของคุณเป็นยังไงนะคะ หา GPS ของคุณให้เจอเพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าคุณควรจะต้องทำอะไร ตอนนี้คุณควรโฟกัสอะไร หรือตอนนี้คุณควรจะต้องระมัดระวังอะไรเนาะ หรือว่าถ้าคุณมีใครสักคนหนึ่งที่คุณอยากจะรู้ว่าคุณกับเขามีความเป็นไปได้บ้างไหม เข้ากันได้หรือเปล่า เรามีดวงแพ้ทางเขาบ้างไหมก็สามารถมาเช็คได้นะคะ แล้วก็ถามอารมณ์ถามความรู้สึกของเขาในรูปแบบของไพ่ทาโร่ได้เลยเนาะ ถ้าใครสนใจก็สามารถกดลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ ที่หวานแนบเอาไว้ในการดูดวงส่วนตัวก็เข้ามาดูรายละเอียดกันก่อนก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนเรื่องราวสอบฟังกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย